สวัสดีครับทุกท่านครับ大家好พบกับหงหล่าวซือวันนี้ในเรื่องเล่าเกี่ยวกับเทศกาลตรุษจีน ก่อนหน้านี้เราเคยมีเล่าหลายตอนเกี่ยวกับเทศกาลตรุษจีนไปสามารถไปดูย้อนหลังได้นะครับ วันนี้เราจะมาเสนอตอนใหม่ครับ เพื่อประดับความรู้ นั่นก็คือเรื่องของเหนียนโซ่วเหนียน ภาษาปัจจุบันก็คือแปลว่าปี โซ่ก็คือสัตว์ครับ แต่จริงๆคำว่าเหนียนซึ่งแปลว่าปีในปัจจุบัน สมัยก่อนสมัยโบราณนู้นนะครับ มันเป็นชื่อของสัตว์ร้ายชนิดหนึ่งครับ เหนียนก็คือชื่อของสัตว์โซ่แปลว่าสัตว์นั่นเอง บางคนก็เรียกว่าเป็นตัวเหนียน บางคนก็เรียกว่าเหนียนโซ่เหนียนโซ่จะเป็นสัตว์ที่ดุร้ายมากๆ ตัวใหญ่คล้ายสิงโต บนหน้าผากเนี่ยนะครับ จะมีเขาที่แหลมคมแล้วก็ชี้ชัน ซึ่งเป็นอาวุธร้ายของมัน เหนียนอาศัยอยู่ในท้องทะเลลึก แล้วทุกๆปี เมื่อถึงค่ำคืนวันที่ 30 เดือน 12 ซึ่งเป็นวันสุดท้ายของปีเก่า ตัวเหนียนก็จะขึ้นมาจากทะเลครับ มาทำร้ายพืชพันธุ์ธัญญาหาร มาทำร้ายชีวิตสัตว์เลี้ยง มาทำร้ายชีวิตผู้คนในหมู่บ้าน ดังนั้นผู้คนก็จะรู้เลยว่าพอถึงวันที่ 30 ปุ๊บ จะต้องลี้ภัยไปยังที่อื่น เข้าป่าขึ้นเขาเป็นต้น มีตำนานเรื่องเล่าหลายตอนครับ หลายอย่างหลายเวอร์ชั่นเกี่ยวกับตัวเหนียน เวอร์ชันหนึ่งเล่ากันว่า มีอยู่ปีหนึ่งที่หมู่บ้านเถาหวาชุน ในค่ำคืนวันที่ 3 ในวันที่ 30 เดือน 12 ผู้คนก็เตรียมที่จะอพยพและลี้ภัย จัดข้าวจัดของเก็บข้าวเก็บของนะครับ เตรียมช้างม้าวัวควายทั้งหลายเนี่ยนะครับ พาไปด้วย ท่ามกลางความวุ่นวายอลหม่านของผู้คนที่บ้างก็เดินทางเข้าป่าขึ้นเขาแล้วเนี่ย ก็มีชายชราท่านหนึ่งครับ เสื้อผ้าเก่าขาด มีหนวดเคราสีเงิน แล้วก็สะพายเป้ถือไม้เท้าเดินทางเข้ามาในหมู่บ้าน แล้วก็เจอคุณยายท่านหนึ่ง ซึ่งกำลังเตรียมจะออกจากบ้านไปลี้ภัย ผู้เฒ่าท่านนี้ก็เลยถามคุณยายว่าจะไปไหนกัน คุณยายตอบว่ากำลังจะหนีตัวเหนียนโซ่ ท่านก็ควรที่จะรีบหนี เพราะตัวเหนียนโซ่เดี๋ยวตกดึกจะมา ผู้เฒ่าท่านนั้นก็เลยยิ้มยิ้มบอกว่าคุณยายสบายใจได้ ถ้าหากว่ายอมทิ้งบ้านให้ผู้เฒ่าดูแลหรือขออาศัยค้างคืนหนึ่งคืน รับรองเลยว่าหมู่บ้านนี้จะปลอดภัย คุณยายก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง แต่ก็คือว่าเอาอาหารให้กับผู้เฒ่าท่านนี้กินเสร็จแล้วก็ได้แต่บอกผู้เฒ่าท่านนี้ว่าถ้าเห็นสถานการณ์ไม่ดีก็หนีเอาชีวิตรอด อย่าเฝ้าบ้านให้เขา สุดแล้วก็คือพอถึงตอนเย็นปุ๊บ ผู้คนไม่มีเหลือแล้วในหมู่บ้าน เหลือแต่ผู้เฒ่าท่านนี้อาศัยอยู่ที่บ้านของคุณยายเพียงแค่ผู้เดียว ตัวเหนียนก็มา พอมาถึงหน้าบ้านของคุณยายปุ๊บ ตกใจ สิ่งแรกก็คือเห็นว่าที่ข้างๆประตู บ้านของคุณยายมีคำขวัญคู่ที่เป็น เขียนบนแผ่นกระดาษสีแดงเนี่ยติดอยู่สองฝ้าของประตูนะครับ เห็นสีแดงตกใจก่อนละ ต่อไปมองเข้าไปในบ้านหลังนั้น เห็นแสงเทียนจ้าเลย ตกใจอีก ได้ยินเสียงบางสิ่งบางอย่างกำลังเผาไหม้แล้วก็เกิดเสียงระเบิดขึ้นมา ปัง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 อย่างเงี้ย ตัวเหนียนก็ตกใจ สุดท้าย ประตูบ้านเปิดออกมา ตัวเหนียนเห็นมีผู้เฒ่าชายแก่คนหนึ่งแต่งชุดสีแดงออกมา ยิ้ม ตัวเหนียนตกใจใหญ่แล้วครับ ทีนี้ตัวเหนียนเผ่นอย่างเดียวเลย สรุปแล้วในธรรมชาติของตัวเหนียน เหนียนกลัวอยู่3สิ่งครับ กลัวสีแดง กลัวแสงไฟ กลัวเสียงดัง ดังนั้นวันรุ่งขึ้นในขณะที่ผู้คนเนี่ยกลับมาสู่หมู่บ้าน ผู้เฒ่าท่านนั้นก็จากไปแล้ว คุณยายเดินเข้าไปในบ้าน เห็นในบ้านของตัวเองเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างยังเรียบร้อย ข้าวของต่างๆไม่ได้ถูกทำลายไป สิ่งที่เห็นก็คือว่า มีเทียนจุดเต็มบ้านไปหมดเลย บางเล่มก็ดับไปแล้ว บางเล่มก็ยังหลงเหลือนี่เศษเทียนอยู่กำลังเผาไหม้อยู่ เห็นเสื้อผ้าสีแดงที่ผู้เฒ่าทิ้งเอาไว้ เห็นที่หน้าบ้านตัวเองมีคำขวัญคู่สีแดง แล้วมีกองไม้ไผ่ที่อยู่หน้าบ้านตัวเองที่เผาไหม้ไปแล้ว คุณยายจึงเอาเรื่องนี้ไปเล่าให้ผู้คนในหมู่บ้านฟังว่าบ้านของตัวเองรอดพ้นจากการถูกทำลาย ของตัวเหนียน ด้วยสิ่งเหล่านี้นี่เอง จากนั้นเป็นต้นมาผู้คนจึง รู้ถึงธรรมชาติของตัวเหนียนว่าเหนียนกลัวอะไรบ้าง นั่นก็คือกลัวสีแดง กลัวแสงไฟ กลัวเสียงดัง แล้วการเผาไม้ไผ่ ซึ่งทำให้เกิดเสียงดังนั้น เพราะว่าในปล้องไม้ไผ่มันจะมีอากาศ พอเจอไฟปุ๊บอากาศมันขยาย ทำให้ปล้องไม้ไผ่เนี่ยแตกออก เกิดเป็นเสียงระเบิดเสียงดังขึ้นมา เป็นที่มาของประทัดครับ ดังนั้น3สิ่งนี้จึงทำให้ผู้คนในเวลาต่อๆมาเนี่ยยึดถือเป็นประเพณีปฏิบัติ ที่ว่าพอถึงตรุษจีนปุ๊บจะต้องใส่สวมเสื้อผ้าสีแดงกัน ที่หน้าบ้านมีติดคำขวัญคู่สีแดง นอกจากนั้นบางบ้านก็ยังมีการติดโคมไฟสีแดงด้วยครับ และก็มีการ จุดประทัดทำเสียงดังเพื่อให้ตัวเหนียนกลัวนั่นเองขับไล่สิ่งที่เป็นอัปมงคลไป แล้วก็คนจีนนะครับ ยังเรียกการฉลองตรุษจีนว่าถ้าเรียกเป็นภาษาแต้จิ๋วเรียกว่ากล้วยนี่ ภาษาจีนกลางเรียกว่ากั่วเหนียน กั่วแปลว่าข้าม เหนียน สมัยนี้แปลว่าปีครับผู้นี้คืออยู่เฝ้าค่ำคืนวันที่ 30 เดือน 12 ซึ่งเป็นวันสุดท้ายของปีเก่า เพื่อข้ามไปสู่วันแรกของปีใหม่กวยนี้ฉลองตรุษจีน หรือกั้วเหนียนนะครับ ก็คือมาจากเรื่องเล่าเรื่องนี้นั่นเอง อีกเวอร์ชันหนึ่งครับค่อนข้างที่จะสั้น นั่นก็คือเล่าว่ามีอยู่ปีหนึ่งตัวเหนียนก็มาอาละวาดในหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งทำร้ายผู้คนไปมากมายข้าวของพืชพันธุ์ธัญญาหารไปมากมายสัตว์เลี้ยงด้วย แต่มีอยู่หลายครอบครัวครับที่รอดพ้นจากการทำร้าย นั่นก็คือมีครอบครัวหนึ่งครับ เด็ก เล่นจุดไฟเผาไม้ไผ่อยู่หน้าบ้าน เกิดเสียงดังตัวเนียนก็ไม่ไปทำร้ายเด็ก มีอยู่ครอบครัวหนึ่งครับ แม่บ้านกำลังทำอาหารอยู่ มีการสับหมูสับเนื้อสัตว์ต่างๆเนี่ยบนเขียงเกิดเสียงดังขึ้นมา ตัวเหนียนก็ไม่กล้าเข้าไปทำร้ายแม่บ้านท่านนั้น แล้วก็มีครอบครัวหนึ่งที่ หนุ่มสาวกำลังแต่งงานใหม่นะครับ คู่บ่าวสาวในบ้านก็จะมีจุดเทียนสีแดง มีประกายไฟสว่างไสวคู่บ่าวสาวก็แต่งกายด้วยเสื้อผ้าสีแดงนะครับ ตัวเหนียนก็ไม่ได้เข้าไปทำร้ายคู่บ่าวสาวคู่นั้นด้วย จากนั้นผู้คนก็เลยรู้ว่าครอบครัวที่รอดพ้นจากการทำร้ายของตัวเหนียนเนี่ยที่จริงก็คือเกิดจากการที่ตัวเหนียนมันกลัวเสียงดัง กลัวแสงไฟ กลัวสีแดงนั่นเองนะครับ สวรรค์รับรู้ครับว่ามนุษย์เนี่ยเดือดร้อนมากจากการรบกวนของตัวเหนียนโซ่ดังนั้นมีอยู่ปีหนึ่งในขณะที่ตัวเหนียนโซ่เนี่ยออกมาอาละวาด ซือเว่ยซิงจุนบนสวรรค์นะครับก็คือเทพซือเว่ย ได้ใช้ลูกไฟวิเศษนะครับขว้างไปใส่ตัวเหนียน ที่กำลังอาละวาดอยู่ ตัวเหนียนโดนลูกไฟวิเศษนี้เข้าหมดฤทธิ์เลยครับซือเว่ยซิงจุนจึงเอาตัวเหนียนเนี่ยล่ามโซ่เอาไว้ แล้วก็เอาไปผูกติดกับเสาสวรรค์ บางเวอร์ชั่นก็เล่ากันว่า เหนียนโซ่ตัวนี้ถูกหงเหวียนเหลาจู่ครับกำราบไป แล้วหงเหวียนเหลาจู่ก็เอาเหนียนโซ่มาเป็นพาหนะ ที่นำพาหงเหวียนเหลาจู่ไปยังที่ต่างๆ นั่นเอง เพราะว่าเทพจีนเซียนจีนนะครับจะมีพาหนะประจำตัวนั่นเอง เอาละครับ เรื่องของเหนียนโซ่เราจะขอเล่าถึงตรงนี้แล้วกัน อย่าลืมติดตาม ฟังเรื่องราวเกี่ยวกับตรุษจีนเรื่องดีๆ ตอนดีๆ ของเราซื้อในตอนต่อไปนะครับ ถ้าคิดว่าสิ่งที่เราซื้อ นำมาเสนอในวันนี้บอกกล่าว แบ่งปันในวันนี้เป็นสิ่งที่มีประโยชน์ อย่าลืม แชร์ต่อกันไปนะครับ แบ่งปันความรู้ ตรงนี้ให้กับญาติมิตรของเราด้วยนะครับ พบกับ Honglaoshi ในครั้งต่อไปเกี่ยวกับตรุษจีนนะครับ ตอนต่อๆไปเซเจียนสวัสดีครับ